สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Week วันนี้เรามีรถยนต์ที่น่าสนใจมากๆสำหรับครอบครัวใหญ่หรือสำหรับการใช้งานในเชิงพาณิชย์ รถยนต์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ สองพันยี่สิบห้า Isuzu MPV เก้า ที่นั่งคันนี้ครับถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับการเดินทางไกลหรือใช้ในการขนส่งคนจำนวนมากในแบบที่สะดวกสบายและประหยัด พูดได้เลยว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่หลายคนกำลังจับตามอง เริ่มต้นจากการออกแบบภายนอกกันก่อนครับ เมื่อมองจากภายนอกของ Isuzu MPV เก้า ที่นั่งเราจะเห็นได้เลยว่าโครงสร้างและการออกแบบที่มุ่งเน้นความแข็งแรงและความทนทาน การออกแบบหน้ารถมีเส้นสายที่คมชัด โดยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Isuzu ที่โดดเด่นอยู่ตรงกลางไฟหน้าแบบ full แอล อี ดี ทำให้การขับขี่ในเวลากลางคืนมีความสว่างและชัดเจน พร้อมไฟเลี้ยวที่ออกแบบให้ดูทันสมัย ดูสปอร์ตแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu ไว้อย่างชัดเจน กระจกมองข้างมีขนาดใหญ่ช่วยให้การมองเห็นด้านข้างมีความปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น โดยเฉพาะการขับขี่ในเมืองที่ต้องขับรถในพื้นที่แคบ หรือการเปลี่ยนเลนระหว่างการเดินทาง บริเวณข้างรถมีเส้นสายที่ดูเรียบง่ายแต่ก็มีความแข็งแกร่ง เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่ทั้งสวยงามและเหมาะสมกับการใช้งานในทุกสภาพถนน เมื่อมาถึงด้านหลังของรถเราจะพบกับการออกแบบที่ดูสะอาดตาและทันสมัย ไฟท้ายเป็นแบบเลดที่มีการออกแบบให้มีความสวยงามและแสดงถึงความทนทาน แถมยังช่วยให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อขับขี่ในเวลากลางคืนหรือมีฝนตก ทำให้การขับขี่ในสภาพอากาศไม่ดีมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เมื่อมาพูดถึงสมรรถนะของ Isuzu MPV เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า คันนี้มันถูกติดตั้งด้วยเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โดยเครื่องยนต์นี้จะทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ซึ่งสามารถรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกลได้เป็นอย่างดี การขับขี่ในเมืองจะค่อนข้างสะดวกสบายและคล่องตัวแม้ว่าจะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่แต่น้ำหนักของรถไม่มากเกินไปทำให้การขับขี่ในพื้นที่แคบหรือจอดรถในที่แคบๆไม่เป็นปัญหาการเปลี่ยนเลนและการหักเลี้ยวก็ทำได้ง่ายดาย ตัวรถมีระบบกันสะเทือนที่สามารถดูดซับแรงกระแทกจากถนนได้ดี ทำให้การเดินทางในระยะทางยาวๆไม่ทำให้รู้สึกเมื่อยล้า สำหรับการขับขี่บนทางหลวงหรือทางไกล ขุมพลังของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรถือว่าเพียงพอที่จะทำให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นคง โดยไม่มีความรู้สึกว่าเครื่องยนต์ต้องพยายามมากเกินไปอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาไม่มากนัก และการขับขี่ด้วยความเร็วสูงยังคงให้ความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย ส่วนการประหยัดน้ำมันถือว่าเป็นจุดเด่นของ Isuzu MPV คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลจะทำให้การเดินทางไกลประหยัดน้ำมันได้ดี แอลมันเหมาะสำหรับการเดินทางเป็นกลุ่มหรือการใช้งานในเชิงพาณิชย์ เพราะคุณสามารถขับขี่ได้ไกลๆโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเติมน้ำมันบ่อยครั้ง มาถึงภายในห้องโดยสารกันบ้างครับการออกแบบภายในของ Isuzu MPV เก้า ที่นั่งเน้นความสะดวกสบายและพื้นที่กว้างขวางสำหรับทุกคนในรถ เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับการเดินทางไกลได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งเบาะคู่หน้าและเบาะแถวกลางยังมีฟังก์ชันการปรับระดับที่สามารถทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายในระยะยาว ส่วนเบาะหลังสุดก็สามารถนั่งได้จริง ไม่แคบเกินไปเหมาะสำหรับการเดินทางเป็นกลุ่มใหญ่ การตกแต่งภายในมีการใช้วัสดุที่ค่อนข้างดี เช่นหนังเทียมคุณภาพสูงและวัสดุพลาสติกที่ดูแข็งแรงทนทาน แผงคอนโซลกลางออกแบบให้เรียบง่าย ไม่ซับซ้อนโดยมีจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ที่รองรับระบบสัมผัสและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ในรถรุ่นนี้ยังมีระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงเพื่อเพิ่มความบันเทิงระหว่างการเดินทาง ในส่วนขององค์การควบคุมระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นระบบแอร์อัตโนมัติที่ควบคุมแยกอุณหภูมิระหว่างคนขับและผู้โดยสาร ช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือรวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง ทั้งในช่องเก็บของบริเวณคอนโซลหน้าและพื้นที่ท้ายรถสามารถจุสัมภาระได้อย่างสะดวกสบาย สำหรับความปลอดภัย Isuzu MPV เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ซึ่งจะช่วยให้การขับขี่ของคุณมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สุดท้ายในเรื่องของราคา Isuzu MPV เก้า ที่นั่งรุ่น สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก โดยถือว่าเป็นราคาในระดับที่ค่อนข้างเหมาะสมกับคุณสมบัติและฟังก์ชันต่างๆที่ได้รับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่เหมาะกับการเดินทางเป็นกลุ่มหรือครอบครัวใหญ่ Isuzu MPV เก้า ที่นั่งรุ่น สองพันยี่สิบห้า นับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆครับมันผสมผสานระหว่างความสะดวกสบาย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและราคาไม่สูงเกินไปแถมยังคุ้มค่ากับการใช้งานในระยะยาวอีกด้วย และนี่คือรีวิวทั้งหมดของ Isuzu MPV เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า ครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Week ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ